ถ้าเกิดเขาแทงกูแล้วกูจะวิ่งชนเสาหลบ
PM Gadget สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present เรื่องของฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับ ฟิล์มไฮโดรเจล เพราะว่าฟิล์มชนิดนี้มันออกแบบมาสำหรับแบบว่าพวกจอโค้ง จอโค้งนะครับ เข้ารูปนะครับ ฟิล์มไฮโดรเจลมีหลายแบบ แต่ที่โดดเด่นในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มใสและฟิล์มด้านนะครับ นี่ฟิล์มใส นี่คือเนื้อใส อุ้ย ไม้สั่น นี่ครับ เนื้อใส โค้งเข้ารูปนะครับ ป้องกันจอแตกได้ถึงระดับ ห้า เอช นะครับผม นี่แบบด้าน แบบด้านเป็นที่นิยมมากครับสำหรับคนเล่นเกมนะครับ แล้วข้อดีตัวนี้ผมติดกับตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ ข้อดีคือสแกนนิ้วฟึสเลยนี่ ผ่านเลย แต่เกิดเป็นกระจกอะครับ ปัญหาที่เราเจอก็คือสแกนนิ้วไม่ผ่านนะครับ นี่ปึ๊บผ่านนะครับ แล้วก็เราจะลองมา test เรื่องของเกมนะครับ ว่าสัมผัสเป็นยังไงบ้าง ลื่นไหลดีไหมนะครับ นี่พวกเกมเมอร์ครับ ชอบชอบใช้กันมากนะครับ ระหว่างที่มันรอนะครับ เราก็มาดูในส่วนของตัวนี้ครับ Privacy Privacy ก็คือฟิล์มที่ป้องกันคนเห็นด้านข้าง คอยดูผมจะเอียงนะ นี่จะมองไม่เห็นด้านข้าง นี่เอียงซ้าย เอียงขวาเนี่ย คนด้านข้างจะมองไม่เห็นเวลาเราจะทำอะไร เวลาเราเล่นอะไรหรือเปิดอะไรที่เป็นความลับของเรานะครับ นี่มองตรงๆ แต่ถ้าเกิดเป็นฟิล์มด้านธรรมดา เอียงก็ยังเห็นแสงเห็นไหม นี่ เอียงก็ยังเห็นแสงอยู่นะครับ ดูการ control ครับ ฟิล์มแต่ละตัวก็คุณสมบัติต่างกันนะคะผม อย่างใสก็จะเคลียร์มองภาพได้ชัด ส่วนฟิล์มด้านมันก็จะ drop แสงนะครับ แต่ข้อดีคือมันลดรอยนิ้วมือนะครับ ลดรอยนิ้วมือได้ดีมาก แล้วก็ในส่วนของการขูดขีดอะไรเงี้ยค่อนข้างจะน้อย ผมลองปิดจอ ทีนี้ผมจะลองเอาอันเนี้ยจิ้มลงไปสักทีนะ นี่เป็นหัวโลหะนะ ดังก๊อกๆเลย ก็ลองดูเอียงดู เขาบอกว่ามันจะฟื้นฟูตัวเองได้ ในระดับหนึ่ง เช่นมีรอยดุ้งรอยจิกลงไปอ่ะ มันจะฟื้นฟูสภาพตัวเอง auto repair นั่นเองนะครับ อย่างข้อดีด้านที่ผมเห็นชัดเจนก็คือ มันไม่บิ่นหักแตกง่ายเหมือนกระจกนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถกด add ไลน์ไว้ได้เลยนะ เผื่อสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็สามารถทักเข้ามาในไลน์ยิงที่ คิว อาร์ นี้ได้เลยนะครับ
โดดร่มก่อนครับผม ดูซิว่าเราจะตายก่อนเพื่อนไหมครับ อันนี้ใช้ในโทรศัพท์รุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ลองดูครับ เดี๋ยวหาหมวกลี้ภัยก่อนครับ ลอง test ปืนนะ นี่ ว่องไวครับ สัมผัสถือว่า smooth นะ
ฟิล์มไฮโดรเจลมาดูประเภทของฟิล์มที่เรานิยมกันนะครับ โดยมากก็จะเป็นแบบแบบใส แบบใสนี่จะเน้นคนสำหรับดูพวกรูปภาพหรือดูหนังมันก็จะแบบใสๆเคลียร์ๆเหมือนไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับ แบบด้าน แบบด้านก็จะเป็นเนื้อ matte ตัวนี้จะเหมาะสมสำหรับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเราดูแบบเนื้อด้านนะ เนี่ยเนื้อด้านก็จะเป็นประมาณนี้ ดูภาพก็จะประมาณนี้ นี่เนื้อด้านด้านไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ Privacy ป้องกันคนมองเห็นข้างๆ สำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมีความลับเยอะก็จะเป็นสไตล์นี้ เอียงข้างจะมองไม่เห็น มองภาพตรงจะเห็น เอียงไม่เห็นนะครับ ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับ PM Gadget ฟอร์จูน พระรามเก้า ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องกันนะครับ ว่าเครื่องตัดฟิล์มไฮโดรเจลมันเป็นหน้าตายังไงนะครับ มันก็ประมาณนี้ครับ ส่วนฟิล์มที่เราจะนำไปตัดก็คือจะมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาลูกค้าอยากจะให้เราติดฟิล์มมือถือรุ่นไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาก่อนได้นะครับ โดยมากอ่ะจะตัดได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ มันจะมีโปรแกรมครับ มันก็จะบอกเลยว่า phone film เนี่ย เราก็จะเลือกได้เลยว่าจะมี Apple เนี่ยครับ มีหมดเลย Redmi Mi อะไรเงี้ย มันจะแยกแขนง เนี่ยครับ เนี่ยมีมันก็จะบอกรุ่นเลยครับ ว่าเราอยากตัดอะไรยังไงนะครับ รุ่นที่เป็นที่นิยมโดยมากก็จะเป็นพวกมือถือจอโค้งอะครับ ตระกูลโน้ตนะครับ ตระกูลโน้ต ตระกูล S นะครับ โน้ตไหมโน้ตยี่สิบเนี่ย เห็นไหมมันก็จะบอกเลยว่า ฟิล์มหน้าตาประมาณไหน อยากให้ตัดทรงไหน Front Shield ก็คือเป็นฟิล์มที่สำหรับแบบว่าสำหรับคนที่ใส่เคสนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Front Full ก็คือฟิตฟิตเต็มขอบนะครับสำหรับคนที่ไม่ใส่เคสพอใส่เคสเข้าไปแล้วมันจะดันฟิล์มนะครับ เราทางร้านเราจะชอบเลือกแบบว่า Front Shield ให้ลูกค้า เวลาใส่เคสก็จะได้ไม่ดันนะครับนะครับ นี่แบบก็จะประมาณนี้ ก็ทักเข้ามาก่อนว่ามือถือรุ่นนี้มีฟิล์มไฮโดรเจลไหม เราก็จะมาดูโปรแกรมตรงนี้ให้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตัดจะบอกนะครับว่ามีไหม ก็เราก็สั่งตัดจากเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็ติดนะครับ ก็จะมีแบบฟิล์มมาให้ดูเลยให้ลูกค้าสัมผัสได้เลยครับ ว่าชอบสไตล์ไหนนะครับ ลองแวะเข้ามาดูครับ ขอบคุณมากครับ